สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกัน
เดี๋ยววันนี้เราจะเอา DC นะครับที่เรามีทั้งหมดรอกตระกูล DC นะทั้งหมดที่เรามีเนี่ยมา
เอามาดวลกัน
ดวลกัน
มาดูกัน
เราจะตีสวนลมใช่ไหม
ตีส่วนลม
นะครับ
เชื่อว่านาๆหลายๆคนก็อาจจะอยากดูนะครับว่า
DC แต่ละรุ่นนะ
รอกระบบ DC แต่ละรุ่นมันตีไกลกว่ากันมากไหมหรือว่าเป็นยังไงนะฮะ โดยวันนี้เราก็จะมีนี่เลยครับเป็น antares dc ตัวนี้เป็นตัว 2016 นะครับ แล้วก็ metanium DC นะครับ ตัวนี้ผมไม่มั่นใจว่าปีอะไร เดี๋ยวให้นักขวานขึ้นให้แล้วกันว่าปีอะไรนะครับ
ได้
แล้วก็จะมี
อันนี้เป็น
อะไร โคลาโด
curado DC นะครับนี่ตัวนี้ ไอตัวนี้เป็น
เมทาเนียม
เมทาเนียมนะครับรุ่นเก่าแล้วนะ
รุ่นเก่า
ตัวเก่า
เก่าแล้วตัวเก่า
แต่คุณปู่
ก็มี
มีอะไรนะ
ไอ Conquest
คอนเควส
Conquest DC ตัวนี้วันปี
DC
2010 เนาะ
2010 ประมาณ 2010
น่าจะใช่
น่าใช่แล้วก็
เก่าแล้ว
SLX dc ไม่แน่ใจว่าปี 19 หรือปี 20 นี่แหละ
ใช่ ล่าสุดเลยตัวนี้
ล่าสุด
โอเคก็ บางรุ่นเราไม่มีนะครับไม่มีอะไรก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราก็
ใช่ เท่าไหร่
เอารุ่นที่มี
ลอง ตัวที่มีแล้วกันนะครับ
รุ่นที่เรามี
เอา เป็นแค่คร่าวๆนะครับเอาไปสนุกสนานอาจจะบางทีอาจจะแบบเอ้ยทำไมตัวนั้นมันตีได้มากกว่า
คร่าวๆ ใช่
ใช่
ก็ไม่เป็นไรนะครับเราทำกันสนุกนะ
เพราะ ใช่ทุกคนก็ต้องสงสัยว่า DC แต่รุ่นตีส่วนลมเนี่ยเป็นยังไง
ใช่ มันตีใช่
ส่วนสายนะครับ
เป็น
ทุกตัว
PE3
E3 เต็ม
E3
เหมือนกันหมดนะครับ
เหมือนกันหมดนะครับยี่ห้อเดียวกันหมดเลยเพราะว่าเราบ้าใช้ยี่ห้อเดียวกันหมด
เต็มสปูล <laughs>
<laughs> ส่วนยี่ห้อนะครับขอไปบอกแล้วกัน
ไม่บอกกันนะ
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะว่าเรา
ก็แบรนด์ทั่วไปแหละ
ใช่
ที่นานาใช้กันแบรนด์ทั่วไป
ใช้ คัน
แล้วก็คันเป็นคัน
คัน
6 ฟุตนะครับ คันนี้เวทประมาณ 10-20 นะครับ
เหยื่อเอ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
เหยื่อหาย
เหยื่อไปดิปัดโท
เรือเอาเรือมาดิ
Few moments later.
เหยื่อเป็นของเราเองนะครับเป็นกบ
กบยางสายอ่อน
ไซออนวันนี้เอาสีแดงแล้วกันจะได้
สีแดง
สีแดงนะครับ
ก็
ชัดๆหน่อย
น้ำหนักประมาณเท่าไหร่7
8
ประมาณ 8 กรัมใช่
8 กรัม
ประมาณ 8 กรัมครับ หนักเท่ากบยางปกติ
ก็ มีขายนะครับมีขาย
มีขาย
ที่อะไรนะบอกบอนอฟิชชิ่งนะครับ
ร้านบอลฟิชชิ่งครับ แล้วก็ ท่านใดสนใจก็สั่งมาได้ทางเพจกบสายอ่อนนะครับ
เพจ
ไปลุยกันเลย
เดี๋ยวไปลองกันดูครับไปลุยกันครับ ครับก็ตัวแรกเดี๋ยวเราจะใช้ slx dc นะครับลองตีดูก่อน เราก็จะตีสุดกำลังนะครับเราจะเหยื่อไว้ประมาณนี้นะครับพอโชว์ ลองดูนะครับสมมติ อธิบายกันว่าเราจะตีสวนลมแบบไม่เอานิ้ว เลียนะครับตีแล้วให้มันออกไปนู่นแหละครับ โอเคตัวแรกนะครับ ตี โอเคจบแล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวครั้งที่สองนะฮะลองดู โอเค ครับตัวต่อไปก็จะเป็น curado DC นะครับ เดี๋ยวเราลองตีนะครับบางที ปัจจัยหลายๆอย่างที่ลมมันก็อาจจะนะบางทีมาแบบ ไม่เท่ากันก็มีนะครับอ่ะลองดูนะครับ โอเคนะ โอเคนะครับตัวต่อไปเป็น metanium DC นะครับตัวเก่าแล้วนะครับเดี๋ยวลองตีดู ได้ไหม ก็ตัวต่อไปนะครับเป็น metanium DC นะครับรุ่นเก่าแล้วนะครับเดี๋ยวลองตีดูนะครับ โอเค ครับต่อไปเดี๋ยวเป็นเมทาเนียมนะครับตัวนี้ น่าจะเป็นตัว2016ไหมนะครับถ้าจำไม่ผิด หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ โอเคนะครับต่อไปเป็น metanium DC นะครับเดี๋ยวลองดู โอเคครับต่อไปเดี๋ยวเป็น Conquest DC นะครับ ครับต่อไปก็เป็นรุ่นใหญ่ของเรานะครับที่เรามีอยู่ก็ Antares นะครับ DC เหมือนกันปี2016นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ รอบที่ตีนุ่มมือมากนะครับ ครับก็จากการที่เราตีนะครับส่วนลมนะครับก็ ลองดูลมนะครับอยู่ยอดมะพร้าวได้ว่ามัน แรงขนาดไหนนะครับ
ลมแรงมาก
มากนะครับบางครั้ง อาจจะมีจังหวะลมด้วยนะครับบางตัวนี่ก็ลองดูนะครับ
ครับตัวที่ไกลที่สุดที่เรา test วันนี้ก็คือนี่ฮะ Conquest DC นะครับ ตีได้ระยะไกลที่สุดนะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็น antares DC แล้วก็เป็น
แอนเทเลสนะครับ
curado DC เป็น
คูโด
Metanium นะครับ ตัวใหม่ 2016 แล้วก็เป็นตัวเก่าครับ แล้วก็ตามด้วย SLX นะครับ
ก็ อันนี้เราก็ตีกัน2ครั้งนะครับจำนวน2ครั้งตีแล้วก็
ตีสองครั้งแล้วเฉลี่ยนะครับ
เฉลี่ยนะครับ ก็ตก
ว่าระยะเท่าไหร่
เท่าที่เห็นนะครับก็ บางครั้งก็อาจจะมีแรงลมที่นะครับที่เปลี่ยนแปลงนะบางตัวนะครับก็อาจจะ
ใช่
ก็คือเราดู เพื่อไว้ยังไงเรียกว่าอะไรล่ะ
เอาไว้ดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันใครอยากรู้ว่ามันจะตียังไงนะครับ
นะครับอย่า <laughs> บางครั้งเราอาจจะชอบเอ้ยทำไม เมทาเนียมมันตีใกล้กว่าคูราโดนะครับเดี๋ยวเป็นดราม่ากันไปอีกนะครับ
โคโด ใช่ ก็ดูสนุกสนุกนะครับ
ก็ สนุกสนานนะครับ
เดี๋ยวไปสรุปอีกทีนะครับ โอเคครับ
โอเคไปครับ หลังจากที่เราไป test นะครับ กับรอกที่ DC ที่เรามีทั้งหมดนะครับ
ใช่
ก็ผลสรุปนะครับ
ว่า Conquest DC นะครับ top form มากวันนี้ตีไกล
ฟอร์ม ตีไกล
ใช่
ครับระยะที่ออกมาก็อยู่ที่แรงลมด้วยนะครับว่าลมมันแรงขนาดไหนแล้วก็แรงคนด้วย
บางทีบาง แรงคนนะครับ
แรงคนด้วย
ว่าคนตัวไหนตีก่อนหรือตีทีหลังหมดแรงหรือเปล่า
ใช่ บางจังหวะลมมันก็มานะมันก็มีบ้างนะครับ
บางทีลมก็แรงมากแรงน้อย
เราพยายามเฉลี่ยให้มัน
เฉลี่ยให้มันเป็นกลางนะครับ
นะเฉลี่ย
ใช่
ก็ระยะวันนี้ออกมาก็มันไม่แน่นอนอยู่แล้วนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้กับงานประเภทไหนด้วยรอกแต่ละตัวก็จะใช้งานไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ใช่
ก็แล้วแต่ทุกคนจะชอบนะครับวันนี้คลิปที่ทำมาก็แค่อยากจะให้ดูเพื่อความบันเทิงนะครับว่าบางคนอาจจะอยากรู้ว่ารอกมันเป็นยังไงตียังไงนะฮะ ถ้าใครอยากให้มีคลิปแนวนี้หรือว่าคลิปแบบไหนอีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับถ้าทำได้เดี๋ยวเราจะจัดการให้ทุกท่านได้รับชม
คอมเมนต์มาเลย ใช่
นะควานฝาก
เดี๋ยวขอฝากกบยางสายอ่อนนะครับเป็นกบยางเนื้อไม่นิ่มไม่แข็งเกินไปพอดีนะใช้ได้ทุกสภาพหมาย
ใช่
เบ็ดก็ขนาด2 โอ แล้วก็นอกจาก
เหมาะสำหรับช่อนและชะโด
ใช่นอกจากกบยางก็ยังมีกบทรายกบโดด
กบ ใช่เป็นงานไม้นะครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งปลาซิว
แล้วก็ ปลาซิว
เป็นเหยื่อปลั๊กฝากติดตามนะครับ
ปลาซิว
YouTube สายอ่อน Fishing นะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจกบสายอ่อนใน Facebook นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็
เอาไว้เท่านี้นะครับ
เอาไว้เท่านี้นะ
คลิปหน้าค่อยมาทำอะไรกันดีกันใหม่แล้วกันนะ
ใช่
เดี๋ยวค่อยหาอะไรสนุกๆมาทำนะครับ
ครับวันนี้ไว้เท่านี้นะครับ
โอเค สวัสดี
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ